สวัสดีครับวันนี้ผมพบกับเช่นเคยนะครับคุณครูขุนหรือติดตามผลงานได้ที่เพจเรียนดนตรีกับครูขุนช่อง YouTube เจ้าขุนทองหรือ Facebook เจ้าขุนทองวีห้าวีห้าครับ วันนี้ก็จะมาสอน เพลงของดีเมืองสุรินทร์เดี๋ยวผมจะขึ้นโน้ตให้นะแล้วก็ฝึกตามสีตาม ไม่มีลูกเล่นครับสีแบบธรรมดาเลยครับของดีเมืองสุรินทร์เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับรับชมรับฟังได้ครับ 3 4เรซอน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 ฟาซอนลาโดลาซอนฟาซอนเรซอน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 ฟาซอนลาโดลาซอนฟาซอนเรทีทีทีเรซอนลาโดลาซอนฟาซอนเรทีทีทีเรซอนลาโดลาซอนฟาซอนสามเรซอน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 ฟาซอนลาโดลาซอนฟาซอนเรซอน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 ฟาซอนลาโดลาซอนฟาซอนเรทีทีทีเรซอนลาโดลาซอนฟาซอน เรทีทีทีเรซอนลาโดลาซอนฟาซอนเรซอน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 ฟาซอนลาโดลาซอนฟาซอนเรซอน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 ฟาซอนลาโดลาซอนฟาซอนเรทีทีทีเรซอนลาโดลาซอนฟาซอนเรทีทีทีเรซอนลาโดลาซอนฟาซอนเรซอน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 ฟาซอนลาโดลาซอนฟาซอนเรซอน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 ฟาซอนลาโดลาซอนฟาซอนเรทีทีทีเรซอนลาโดลาซอนฟาซอนเรทีทีทีเรซอนลาโดลาซอนฟาซอน ผมก็จะมีโน้ตขึ้นให้นะแต่ถ้าเราจะสีแบบมีลูกเล่นก็จะกลายเป็น ประมาณนี้แล้วกันคลิปนี้ผมจะไม่อัดเยอะนะ คลิป EP หลังๆเนี่ยผมจะแค่ให้โน้ตแล้วก็สีนิดเดียวให้โน้ตแล้วสีดูเพราะว่าผมจะไม่อธิบายเหมือน EP แรกๆแล้วเพราะตอนนี้ถ้าคุณตามผมมาหลาย EP อ่ะแสดงว่าคุณจะเข้าใจแล้วคุณเล่นได้แล้ว คุณแค่เอาโน้ตไปฝึกตามผมแค่นั้นพอผมจะไม่อธิบายเยอะเหมือนเดิม ตอนนี้อยู่ที่โรงเรียนครับอยู่ห้องดนตรี ถ้าคนที่อยากจะเก่งอยากจะเรียน แบบจริงจังมันก็มี ก็ต้องมาเรียนส่วนตัวผมอันนั้นต้องเสียเงินนะครับเป็นคอร์สเรียนถ้าอยากเข้าใจการอ่านโน้ตเข้าใจคุณเข้าใจไหมว่าทำไมเราต้องมีโน้ตเพลง โน้ตเพลงคือถ้าเราเห็นโน้ตปุ๊บแล้วเราไม่รู้ทำนองมันเลยเราจะอ่านยังไงให้มันเป็นทำนองมันมีวิธีฝึกมีวิธีสอนถ้าคุณอยากเก่งดนตรีอยากเรียนดนตรีคุณ inbox มาหาผมได้คุณทักแชทมาหาผมได้คุณโทรมาหาผมได้ผมมีเบอร์โทรให้ถ้าคุณอยากเก่งนะถ้าคุณอยากเข้าใจดนตรีมากกว่านี้และผมจะไม่สอนแค่สอนดนตรีคุณคุณจะได้เรียนดนตรีทุกชิ้นทุกอย่างที่ผมเป็นเพียงแค่คุณอยากเล่นอะไรเป็นแค่นั้น มันมีอยู่สองราคามี 2,500 กับ 5,500 2,500 นี่ผมจะสอน1เดือน 5,500 นี่ผมจะสอน6เดือน ก็คือแบบเหมาจ่ายนะครับถ้าคุณอยากเก่งอยากเป็นนะครับก็ติดต่อผมมาได้เลยเรียนง่ายๆครับมันไม่ยากอย่างที่คุณคิดครับเพียงแค่ว่าในคลิปผมไม่มีเวลาทำรายละเอียดให้มันละเอียดขนาดนั้นเพราะว่า ผมต้องมีธุระไปทำอย่างอื่นผมทำที่คร่าวๆแค่คนที่พอมีพื้นฐานแล้วสามารถต่อยอดเองได้ แต่ถ้าคุณอยากฝึกอยากเก่งคุณติดต่อมาหาผมได้ครับผมคุณครูคุณครับจบปริญญาตรีมีวุฒิครูมีใบประกอบวิชาชีพครับจบสาขาดนตรีจากราชภัฏสุรินทร์ครับโอเคครับ